สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในวันนี้ เราก็จะมา ดูพระที่มีความนิยมสูงสุดนะครับคือพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ผ่านมานั้นอาจารย์ให้ดูแต่พระ ที่มีสภาพสมบูรณ์สภาพสวย วันนี้ครับ เรามาดูพระเนื้อเน่ากัน นะครับเนื้อเน่าแล้วก็มีคราบฟองเต้าหู้เกิดขึ้นด้วยหลายคนชอบมากแต่องค์นี้ไม่ใช่พระกุนะครับเป็นพระที่ถูกใช้จนเน่าจนดำคล้ำแล้วก็ คราบฟองเต้าหู้นั้นนะครับจะเกิดเพราะอะไรแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปด้วยกันแต่ก่อนอื่นฝากกดถูกใจ ฝากกดกระดิ่งหรือเข้าไปกดติดตามเพื่อเพิ่มการแจ้งเตือนของนะครับ Channel โหราพญายักษ์สักนิดหนึ่งนะครับรายการนี้ก็จะนำพระเครื่องที่สวยสมบูรณ์แท้ดูง่ายแท้ตาเปล่าแท้สามโลกมาให้ได้รับชมรับฟังกันวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับ คนนี้เนี่ยอยู่ไปทางสุพรรณบุรี ได้นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานมาให้ได้ชมกันเดี๋ยวเรามาดูมิติของพระกันนะครับว่าองค์นี้เน่าสุดใจแบบนี้เนี่ยจะดูยังไงว่ามันแท้ มันเป็นแบบไหนเรามาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเริ่มจากมิติขององค์พระครับ กรอบกระจกทั้งสี่ด้านนั้นโดนตัดชิดกรอบทั้งหมดเลยเลยจะไม่เห็นเส้น นะครับบังคับพิมพ์หรือกรอบกระจก ตัวซุ้มเหมือนเดิมครับวิ่งตรงยาวนะครับโค้ง และพอถึงพระเกศก็โค้งแบบสมมาตรแต่ด้วยความที่องค์นี้นั้นเป็นองค์ พิมพ์ใหญ่ พระประธานเพราะฉะนั้นถ้าเราดูบอดี้ดูลักษณะพระแล้วจะเห็นได้ว่ามันจะต่างจากพิมพ์เกศทะลุซุ้มอย่างชัดเจนนี่ครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนั้นจะล่ำๆกว่าครับส่วนพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนี่ยจะสูงกว่าอย่างชัดเจนนี่เห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ยจะเป็นเกศทะลุซุ้มองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน องค์พิมพ์ใหญ่พระประธานน่ะจะอ้วนๆล่ำๆนิดนึงเจ้าเนื้อสักนิดนึงแต่เกศทะลุซุ้มเนี่ยจะผอมเพรียวกว่าแต่นี่คนละยุคกันนะครับอันนี้ยุคปลายละอันนี้ยุคต้นอ่ะยุคกลางครับยุคกลาง เดี๋ยวเอาตัว episode ที่ยี่สิบมาให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นเกศจรดซุ้มองค์นี้นะครับเป็นยุคปลายเหมือนกันอ่านี่ครับเห็นไหมครับ จะมีความผอมเพรียว อ่า สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดไหนๆนะครับเราก็ไม่ได้ค่อยเห็น พระสมเด็จกันบ่อยๆแล้ว เทียบกันไปเลยครับสามองค์ นี่นะ อันนี้เป็นยุคกลางอันนี้เป็นยุคปลายนะครับสององค์นี้เป็นยุคปลายอันนี้เป็นองค์เนื้อเน่าเลยครับเนื้อเน่าดำปีเลยครับสีน้ำตาลเข้มเลยอันนี้สีไข่ไก่นะครับสีเหลืองอ่อนๆอันนี้แนวโซนกระดูกก็เป็นพระใช้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ นะครับการใช้มันก็จะต้องมีส่วนประกอบสำคัญพวกน้ำมันตังอิ้วพวกอะไรเหมือนเหมือนกันอ่ะเรา ไหนๆนะครับจะลองประกวดเวทีนางงามสักนิดนึงเราก็ ให้ดูด้านหลังกัน ว่าทั้งสามองค์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเห็นไหมครับทั้งสามองค์ เนื้อ วันนะอะไรต่างๆจะไม่เหมือนกันเลย อ่ะ นะอันไหนที่เราเอา ลงคลิปไปแล้วเราก็เอาออกไปครับ เหลือเพียงพระเอกของเราวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานเห็นไหมครับว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานนั้นจะคล้ายๆกับทรงเจดีย์คือวิ่ง จากฐานเนี่ยตรงยาว แล้วก็นะครับคล้ายๆกับเจดีย์ใหญ่แต่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานไม่ใช่พิมพ์เจดีย์ใหญ่ เวลาดูนะครับดูง่ายมากคือหนึ่งดู body ครับลำตัวนั้นจะอ้วนกลมนะครับถ้าดูจากพระอุระหรือหน้าอกเนี่ยวงเนี่ยแทบจะเป็นวงกลมเลยจะไม่เหมือนกับเกศจรดซุ้มกับเกศทะลุซุ้มที่จะค่อนข้างไปทางสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเป็นวงรีมากกว่าอันนี้จะค่อนข้างกลมเลยกลม แล้วก็นะครับพระพักเนี่ยกลมเด่น ที่สำคัญครับหัวเข่าด้านซ้ายจะโตกว่าหัวเข่าด้านขวาอย่างชัดเจนครับเห็นไหมโดยที่จะมีผ้าทิพย์หรือมีผ้าไม่มีผ้าทิพย์ก็ไม่เป็นไรอันนี้วิธีดูนะครับแบบง่ายๆดูตาเปล่าแต่หลายท่านก็ชอบส่องนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะขยายให้ดูในแต่ละจุดอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับเนื่องจากเป็นยุคปลายดูอย่างไรครับเป็นยุคปลายนี่ครับฐานหมอนครับจิกเข้ามุม ไม่เหมือนกับยุคยุคกลางที่ฐานหมอนนั้นจะสมมาตรอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันต่อ เนื้อด้านนอกครับเหมือนเดิมครับสูงกว่าเนื้อด้านใน เนื้อด้านนอกนะครับจะสูงกว่าเนื้อด้านในเนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นจุดที่ต่ำแต่ถ้ามองเป็นระดับเนี่ยนะครับจะต่ำเป็นระดับสองจุดที่ลึกที่สุดจะเป็นวงแขนทั้งสองข้าง เหมือนเดิม และนะครับ ซุ้มเรือนแก้วจะเป็นซุ้มที่ด้านนอกใน slope แล้วพอผ่านตรงกลางแล้วก็จะอะไรครับตัดตรงลงมาเพราะฉะนั้นก็จะมีความคม มีมิติให้เห็นว่าด้านนอกกับด้านในนะมันต่างกันอย่างชัดเจนนี่เห็นไหมครับ ด้านนอกสูงกว่าด้านในลึกลงมาอีก ลึกลงมาแล้วก็ที่ลึกที่สุดก็จะเป็น วงแขนทั้งสองข้างซึ่งวงแขนด้านซ้ายเนี่ยจะลึกหน่อยแต่ปรากฏว่าองค์นี้นั้น นะครับช่วงที่เอาไปตากแดดครับโดนพระอื่นกดทับครับแขนบุบ หายไปนะครับแขนบุบหายไป ถ้าเราดูเนื้อแล้วนะครับว่าเอ้ย มันกระเทาะหายไปหรือเปล่าไม่ใช่ครับโดนโดนทับครับ โดนทับบุบครับแขนบุบ ปกติแล้วเนี่ยอันนี้จะต้องนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้โดนทับ แต่อาจารย์มองว่าด้วยมิติแล้วมือคงกดไม่ได้นะน่าจะโดน องค์อื่นทับนะครับเพราะว่าเวลาตากเนี่ยเนื่องจากเวลาเขาตากเนี่ยเขาจะไม่ได้ตาก ชั้นเดียวนะครับก็จะมีชั้นอื่นทับทับกันอยู่บ้างเพราะนั้นองค์นี้เนี่ยก็ จะโดนองค์อื่นเนี่ยทับทำให้บุบแขนบุบหายไปเสียดายมาก อ่ะมาดูกันต่อครับมาที่พระพักตร์ครับพระพักตร์เนี่ยจะออกแนวกลมกว่ากลมกว่าแต่ก็ยังเป็นทรงผลมะตูมอยู่นะครับเป็นกลมกว่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ พระเกศนะจะแหลมแล้วก็ลาด จากหน้าผากนะครับลงมาจรดตัวซุ้ม อันนี้ก็เรียกเป็นเกศจรดซุ้มเหมือนกันแต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับเห็นไหมครับ ตัว พระเกศนั้นก็จะ เริ่มจากหน้าผากลงมาไล่มาจรดซุ้ม นี่เห็นไหมครับอ่านี่นี่นี่มุมนี้จะเห็นหน่อย นะครับจะเสมอหน้าผากเลยแล้วก็ค่อยๆลาดลงแล้วก็ไปชนที่ซุ้ม ถามว่าบางองค์ทำไมพระเกศตรง บางองค์ทำไมพระเกศคดอย่างเนี้ยพระเอกพระเกศองค์เนี้ยปลายคดนิดนึงช่างแกะเบี้ยวหรือเปล่าตอบไม่ใช่ครับมันเบี้ยวตอนที่เอาออกมาจากบล็อก พอเอาออกมาจากบล็อกแล้วเนี่ยมันเกิดการอะไรครับ เกิดการเอาออกแบบ ไม่ตรงอ่ะมันก็เลยมีการบิดเบี้ยวสักนิดหนึ่ง ต่อมาครับเหมือนเดิมครับยุคปลายต้องมีคอครับมีเนื้อคอนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับมีเนื้อคอนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มีพระอุระหรือหน้าอกนะครับใหญ่ ถ้าเราดูมิติด้านข้างนะครับเห็นไหมครับว่าหน้าอกเนี่ยจะสูงสุด รองลงมาก็พระพักตร์แล้วก็ ฝ่ามือแล้วก็ หัวเข่าที่ขัดสมาธินี่ นะแล้วก็ที่ต่ำ ที่สุดนะครับก็คือจะเป็นฐานทั้งสาม แล้วก็ ซุ้มเรือนแก้วเห็นไหมครับว่าถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ย จะกลายเป็นว่าพระองค์นี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ลาดแล้วก็โค้ง ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นก็อย่างที่บอกนะครับสมเด็จวัดระฆัง พระนั้นทำมาจากปูนเปลือกหอยแล้วมันก็จะมีการหดตัวแล้วก็มีการอะไรครับเอาไปตากอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนที่ทำให้พระนั้นไม่ได้ตรงเป็นกระดาน ต่อมาครับ เรามาดูวงแขนครับที่ หายไปวงแขนด้านซ้ายที่หายไปเนื้อแขนก็หัวไหล่ก็หายเหมือนเดิมแต่ตรงนี้ก็จะอะไรครับโค้งกลมแล้วก็มาเป็น ปางขัดสมาธิอยู่ตรงนี้ ทีนี้ องค์นี้เนี่ยปรากฏว่าเป็นองค์ที่พิมพ์ ผ้าทิพย์ไม่ชัดครับพอพิมพ์ผ้าทิพย์ไม่ชัดเนี่ย เราจะดูยังไงพอไม่มีผ้าทิพย์แล้วเอ๊ะองค์ไหนจะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานดูหัวเข่าครับ หัวเข่าด้านซ้ายของตัวองค์พระจะใหญ่มาก ใหญ่กว่าด้านนี้เกือบเท่าเลยเห็นไหมครับใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วหน้าแข้งจะตรง พอมองด้านข้างครับ มันจะขึ้นเป็นสันเลยครับขึ้นเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับนี่เห็นไหม ขึ้นเป็นสันขึ้นมาเลยครับ สันสวยเหมือนฐานสิงเลยนะขึ้นเป็นสันขึ้นมาเลย โค้งนะครับใหญ่ ขึ้นเป็นสันขึ้นมา ถามว่าองค์นี้ไม่มีสังคติเหรอครับองค์นี้ สังคติก็ไม่ค่อยชัดครับอย่างที่บอกครับน่าจะโดนกดไป แต่ถ้าเรามองมิติเนี่ยจะเห็นสังคติลางๆอยู่ตรงนี้ สังเกตไหมครับองค์นี้อกด้านซ้ายจะใหญ่กว่าอกด้านขวาเพราะว่ามีสังคติลางๆอยู่ตรงนี้มันไม่ชัด ถ้าเรามองมิติเนี่ยเดี๋ยวจะมอง มุมไหนดีจะได้เห็นว่าอก ข้างซ้ายใหญ่กว่าอ้าฝั่งนี้ นะครับนี่ จะเห็นว่าพระอุระหรืออกด้านซ้ายเนี่ยจะนูน กว่าอกด้านขวาเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับสังกติ องค์นี้ไม่ค่อยชัดนี่แต่เห็นล่างๆนี่เห็นไหมเส้นสังคติ เห็นล่างๆอยู่ตรงนี้ และนะครับมีจีวรอยู่นิดหน่อยครับไม่ได้ชัดเจนเหมือนเกศทะลุซุ้มมีจีวรอยู่นิดหน่อยนี่ อ่ะถ้ามุมนี้เห็นเลยนะครับว่าตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ต่ำกว่า หน้าอกก็จะลาด ขึ้นมาแล้วก็มาโด่งสูงตรงนี้ ต่อมานะครับปางก็เป็นปางสมาธิ เป็นปางสมาธิเหมือนเดิมก็เนื้อนะครับก็จะมีหลุมตรงนี้นิดนึงแล้วก็ ช้อนขึ้นนะ ทีนี้ เวลาดูนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นปางพิมพ์ใหญ่พระประธานหรือเปล่านะครับองค์นี้ไม่มีผ้าทิพย์ไม่ให้ดูแล้ว ก็ดูมุมนี้ครับจะเห็นเลยครับว่าหน้าแข้งเนี่ย หน้าแข้งเนี่ยสูงกว่าครับเดี๋ยวจะ พยายามจะโฟกัสให้เห็นนะครับซูมก็ไปนิดนึงนี่นะครับ หน้าแข้ง ด้านซ้ายเนี่ยนะครับหน้าแข้งด้านนั้นเนี่ยจะสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนี่ นะเห็นไหมครับว่าใหญ่กว่าอย่างชัดเจนเลยหน้าแข้งอันนี้หน้าแข้งอันนี้ฐานบนสุดนะครับนี่ฐานสิงห์ หน้าแข้งเนี่ยสูงกว่า สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย สูงกว่าด้านซ้ายแบบไม่สมมาตรเลยแหละนะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับหน้าแข้งใหญ่เบ้งเลยแล้วก็สูงกว่าอันนี้ก็จะลาดลงมา แต่นะครับหน้าแข้งจะตรงจะไม่ได้โค้งเหมือนเกศทะลุซุ้มหรือไม่ได้โค้งเหมือนเกศจรดซุ้ม นะ นี่ครับ สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดกลมใหญ่กว่าสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นจุดสังเกตในมุมนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับว่ามิติพระนั้นหน้าแข้งด้านซ้ายเนี่ย หัวเข่าด้านซ้ายนี่ใหญ่กว่าแล้วก็หน้าแข้งค่อนข้างตรงนะครับแข้งตรงแข้งตรง อ่ะต่อมาครับมาดูฐานบนสุดเหมือนเดิมครับฐานบนสุดเนื้อด้านขวาของตัวองค์พระนั้นนะจะนูนสูงแล้วก็ลาดลงมาเหมือนเดิม นะครับให้พูดร้อยทีก็ต้องพูดอย่างนี้ร้อยทีครับเพราะว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยพิมพ์มันก็มีไม่กี่พิมพ์บล็อกมันก็มีไม่กี่บล็อกครับยังไงเสีย มันก็จะต้องเหมือนกัน นะเหมือนกันแล้วก็เหมือนเดิมครับ เนื้อ พื้นของตัวองค์พระนั้นจะต่ำเท่ากันในระหว่างเส้นนี้ นะครับระยะเส้นนี้ก็คือระหว่างฐานบนสุดกับฐานสิงห์เนี่ยจะเนื้อก็จะเป็นระนาบเดียวกันถ้าเราเอาของเหลวใส่เข้าไปนะครับเทด้านข้างฝั่งนี้ก็จะอะไรครับ จะสามารถน้ำไหลผ่านได้อันนี้มันสูงขึ้นมาน้ำไหลผ่านไปอันนี้ก็สูงขึ้นมา น้ำไหลผ่านไม่ได้เช่นเดียวกันอันนี้พูดถึงนะครับ ติดที่ไม่มีสังคติกับผ้าทิพย์เท่านั้นเองนอกนั้นเนี่ยคมมากๆเลยนะครับแต่ต่างหูไม่เห็นนะหูไม่เห็น แต่อันนี้หู นะพระพักตร์ในกลมใหญ่เลยครับ หน้าอกนะวงกลมเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ใหญ่พระด้านจะกลมๆอ้วนๆหน่อยล่ำๆหน่อยแล้วก็ขนาดเล็กกว่าพิมพ์เกตทะลุซุ้มต่อมาเรามาดูฐานสิงห์กันครับฐานสิงห์ จะต้องมีความคมชัด ขึ้นมาเป็นสันเลยครับ นะมีความคมชัดเห็นมิติของเงาไหมครับ นี่ครับ ขึ้นมาเป็นสันเลย ขึ้นมาเป็นสันเลยแล้วก็หัวสำเภาก็จะต้องคม หัวสำเภานั้นก็จะโค้งแล้วก็รับกับฐานหมอนข้างล่าง โค้งรับกับฐานหมอนข้างล่าง ถ้าสังเกตให้ดีนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่พระประธาน ฝั่งนี้นะครับหัวเข่าฝั่งนี้จะแคบกว่าฝั่งนี้จะกว้างกว่า และระยะห่างฝั่งนี้นะครับ ระยะห่างฝั่งนี้จะแคบกว่า ระยะห่างฝั่งนี้จะกว้างกว่าเห็นไหม อันนี้คือถูกต้องตามพิมพ์เป๊ะๆนะอันนี้ ระยะแคบกว่าอันนี้กว้างกว่าอันนี้ก็แคบกว่าอันนี้ก็กว้างกว่า เหมือนอย่างที่บอกนะครับเหมือนพระนั้นหันหน้าไปทางซ้ายของ อ่าตัวองค์พระเองและ ถามว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ยุคไหนก็ต้องตอบเลยครับเป็นพิมพ์ยุคปลายเพราะว่าฐานหมอนนั้นจิกเข้าหามุม เวลาแกะซุ้มก็เลยต้องแกะซุ้มหลบ หลบฐานหมอนตรงนี้ แกะซุ้มหลบฐานหมอนส่วนอันนี้ก็ป้านๆเหมือนเดิมครับวิ่งเข้ามุมปกติ เสร็จแล้วในตัวองค์นี้นะครับ ระยะห่างก็จะไม่ห่างมาก จะไม่ห่างมาก แล้วก็นี่ครับจิกเข้ามาเลยเพราะนั้นเนี่ย ซุ้มเรือนแก้วต้องแกะหลบเพราะเวลาเขาแกะพระนั้นเขาจะแกะ ตัวพระก่อนแล้วก็แกะแกะ นะครับซุ้มเรือนแก้วทีหลัง ต่อมา เราก็มาดู ในส่วนของความเน่าด้านหน้าก่อนนะครับถามว่าอันเนี้ย เนื้อเน่าที่หลายคนชอบเนี่ย เกิดมาเนี่ยอยากได้สมเด็จวัดระฆังเนื้อเน่าสักองค์องค์นี้ มันเน่าได้ใจมากมันเน่าความเน่านี้เกิดจากอะไรหนึ่งนะครับความเน่าเกิดจากตัวองค์พระเองก็คือเน่าน้ำมันตังอิ๋วแต่อันเนี้ยนะครับอันเนี้ยไม่ได้เกิดจากการเน่าน้ำมันตังอิ๋วเกิดจากการเน่าเพราะการใส่เพราะว่าวันณะของพระเอง ก่อนที่จะมีการใส่อย่างโชคโชนเนี่ย วันณะสีขาวเหลืองนะครับอันนี้ก็คือเนื้อเก่าเขา เนื้อเก่าเขา ส่วนอันเนี้ยนะครับก็คือเป็นคราบเหงื่อคราบไคลที่ใช้นานจนลามเข้ามาในเนื้อพระ แสดงว่าตรงนี้น่าจะติดกับหลังสนิทเลย น่าจะเลี่ยมกรอบไว้แล้วก็ติดกับด้านหลังส่วนตรงเนี้ยมันเผยอมันไม่เท่ากันเหงื่อมันก็ลามเข้ามา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพระก็จะ โชว์ด้านหน้าโชว์ด้านหน้านะครับแต่ว่ามีกรอบพลาสติกหุ้มไว้นะ โชว์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสนิทเลยน่าจะเป็นกรอบทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหงื่อมันก็จะค่อยๆลามเข้ามาตรงนี้นะพื้น พื้นตรงนี้นะครับจะมีการยุบย่นเหมือนกันมิติเห็นไหมครับมีการยุบมีการย่นมีการ หดตัวมีการหลุดล่อนของมวลสาร เพราะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยบอกเลยครับเน่าเหงื่อครับไม่ได้เน่า ไม่ได้เน่าน้ำมันตังอิ๋วอ่ะต่อมา เรามาดูตรงนี้ครับ หลายคนบอกว่าอันนี้คือคราบกุใช่ไหม นะครับตอบเลยครับอันนี้ที่เป็นฟองเต้าหู้อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ย มันเกิดจาก การทำพระครั้งแรกแล้วมันมีอากาศนะ มันมีอากาศอยู่ในเนื้อพระจำนวนมากมันก็เลยดันน้ำปูนออกมา มีอากาศอยู่ในเนื้อพระมันก็เลยดันน้ำปูนออกมาพอน้ำปูนเนี่ยถูกดันออกมาเวลาตาก พอมันแห้งมันก็เกิดเป็นคราบ ฟองเต้าหู้อย่างนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ง่ายมากครับ เอาผ้าที่เรามีเนี่ยนะครับไปต้มน้ำเดือดประมาณร้อยองศาประมาณสามนาทีถ้าฟองเต้าหู้หลุดเนี่ยแสดงว่าของปลอมครับทำเหมือน แต่ถ้า ฟองเต้าหู้นั้นยังอยู่เนี่ยของแท้แน่นอนแต่เวลานี้นะครับอย่าพาไปต้มน้ำนะครับเพราะเดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไปให้เลยครับต้มให้ได้ร้อยองศาก่อนแล้วก็อะไรครับเอาผ้าค่อยๆแช่ไป ถ้าไอ้ฟองเต้าหู้ที่มีอยู่เนี่ยมันหลุดนะครับแสดงว่าเป็นของปลอมแน่นอนนะครับแกล้งทำเป็นของปลอมแน่นอนแต่ถ้า ต้มแล้วปกติไม่มีอะไรฟองเต้าหู้ยังอยู่อันนี้ก็แน่นอนครับว่าพระแท้ เสร็จแล้วนะครับพอมันดันปูนขึ้นมามันก็กลายเป็นคราบฟองเต้าหู้อย่างนี้นะครับเป็นฟองบางๆเนื้อบางๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานแบบสุดๆเลยครับเจอเหงื่อเนื่องจากเหงื่อเนี่ยมันมีความเค็ม นะครับโดนอากาศโดนเหงื่อโดนความเค็มเข้าไปมันก็เลยทำให้อะไรครับ ตรงนี้เนี่ยพระเนี่ยเกิดการเน่าเกิดการเหมือนพระที่เขาเรียกอะไรเหมือนเราใส่นาฬิกานะครับตรงข้อต่อตรงอะไรที่ไม่ได้โดนสัมผัสเนี่ย พอมีเหงื่อเข้าไปมันจับมันก็เกิดอะไรครับเกิดความดำเกิดความคล้ำขึ้นมา ไอ้คราบเหงื่อเนี่ยมันก็เลยเกาะทั่วตัวองค์พระเลย ทีนี้เรามาดูสิครับว่าพระที่เนื้อแน่นแบบนี้เนี่ย ไม่มีการแตกลานเลยเนี่ยมันจะเป็นพระแท้ได้ยังไงเริ่มจาก มวลสารก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากมวลสารก่อน องค์นี้ครับเปิดหัวมา นี่ครับ จุดตรงพระพักตร์นี่ครับหินเทาครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้เทาไม่ไหวเจอเหงื่อเจอความเค็ม เข้าไปทำให้นะครับพระพักตร์นั้นนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นหินนะครับทำให้หินเทานั้นดำครับตอนนี้ไม่เทาแล้วครับดำปีเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สองมวลสารตัวนี้ครับเป็นซุ้มกอนางพญาซึ่งอยู่ในซุ้ม เรือนแก้ว เป็นซุ้มกอหรือนางพญาอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว เสร็จแล้วนะครับพระอาจารย์แทบทุกองค์อาจารย์พยายามหาจุดที่พระสมเด็จมีนะครับแน่นอนก็คือบ่อน้ำตา อันนี้มีบ่อน้ำตาครับเป็นผงพุทธคุณ มีผงอยู่ด้านใน นะครับเพราะฉะนั้นผงเนี่ยจะมีมีการหดตัวเพราะมันเป็นผงช็อกมันเป็นก้อนช็อกนั่นแหละ มันจะมีลักษณะขาวๆมันๆวาวๆหน่อยแล้วก็ ปูนเปลือกหอยพอหดตัวแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดบ่อน้ำตาขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับไอ้รูเนี่ยที่มันเผยอขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยเราเรียกว่าฟองเต้าหู้นะ อ่าก็จะเกิดในพระกุกับพระที่อะไรครับมีอากาศอยู่ด้านในแล้วอากาศเนี่ยมันดันออกมา ก็จะมีคราบคราบนะครับฟองเต้าหู้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะองค์นี้ก็นะครับดูเหมือนขี้เหร่นะครับส่องไปส่องมานี่ สวยงามมากอันนี้ก็เป็น นะครับฟองเต้าหู้ ต่อมาครับ มาดูจุดที่ของปลอมทำไม่ได้จุดนี้ครับอันนี้ สุดๆครับที่สุดของแจ้อย่างหนึ่ง เดี๋ยวพยายามจะ ยก ให้เห็นนะครับอันนี้ อันนี้คือการรู พรุนตรงกลางนี่ครับ รูตรงนี้เนี่ยคือเกิดจากการหลุดล่อนของมวลสารแล้วก็โพรงข้างในนั้นใหญ่ แต่รูนั้นเล็กซึ่งของปลอมก็ทำไม่ได้นะครับตรงนี้ มีด้วยกันสองจุดบริเวณใต้ฐานอันนี้ก็เป็นชี้จุดตาอีกอย่างหนึ่งนี่นี่ ตะแคงให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับว่าโพรงข้างในนั้นจะใหญ่แล้วก็รูเล็กอันนี้ก็คือเกิดจากการหลุดล่อนของมวลสารอาจจะเป็นผงเกสร เป็นดอกไม้เป็นว่านนะครับมงคลอะไรต่างๆสองรูนี้เนี่ยนะครับทำไม่ได้ เพราะว่าโพรงด้านในเนี่ยใหญ่ แล้วก็รูเนี่ยเล็กนะครับปากรูเนี่ยเล็กแต่ข้างในเนี่ยเป็นโพรงใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ครับจุดนี้ คือซุ้มเรือนแก้วเนี่ยครับมีการหดตัวอย่างที่บอกนะครับมีการหดตัวแล้วก็มีการปริ ตรงนี้นะครับซุ้มเรือนแก้วมีการหดตัวซึ่งบล็อกเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ซุ้มมันหดตัวได้นี่ก็มวลสารทีนี้ จุดจ่ายตังอีกหนึ่งจุดครับ หินเทาครับ นี่ ก้อนนั้นอาจจะเล็กไปหน่อยนี่ครับก้อนใหญ่อยู่นี่ครับหินเทา นี่ครับหินเทาอยู่ บริเวณด้านข้าง ของตัวองค์พระอันนี้หินเทาครับ แล้วถ้าเราดู มิติเราจะเห็นนะครับว่าองค์นี้เนี่ยพระเนี่ยแตกลานเป็นกากบาทเลยครับ นี่ครับเส้นแตก ตอนนี้เต้นที่หนึ่งอันนี้เต้นที่สองครับ แตกลานเป็นกากบาทเลยนี่ครับแตกลานเป็นกากบาทเลย และอันนี้นะครับบอกไว้เลยครับ แตกยันข้างหน้าเลยครับเพราะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยถ้าใช้ต่อไปอีกหน่อยนึงเนี่ยอาจารย์ว่าแตกเป็นสี่ส่วนแน่นอนนะครับเพราะว่าเส้นแตกก็มาถึงตรงนี้เหมือนกัน นะนี่ เป็นไงครับบ่อน้ำตา หินเทา ซุ้มกอนางพญานะครับแล้วก็ จุดตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ นะครับของปลอมทำไม่ได้ครับนี่ เป็นโพรงข้างใน มวลสารหลุดล่อนทำให้โพรงข้างในเนี่ยใหญ่กว่ารูด้านนอกซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับของปลอมก็ทำไม่ได้ครับทำยากเห็นไหมครับนี่แตกเป็นกากบาทเลยครับแตกลานมา อ่ะมาดูต่อครับ นี่ด้านหลังครับอย่างที่บอกนะครับสมเด็จจะไม่ได้เรียบเสมอไปนี่ครับ บ่อน้ำตานะครับซุ้มกอนางพญาอยู่ตรงนี้ มวลสารที่มีการหดตัวเกิดขึ้นแล้วก็ไอ้จุดเล็กๆริ้วๆที่เป็นใหญ่ๆตรงนี้นะครับเกิดจากผงพุทธคุณ พวกผงเกสร ว่านมงคลต่างๆเนี่ยมันหลุดล่อนไปแล้วก็มีการ ปริ นะตอนหยิบเนี่ยมีการปริ มีการปริเกิดขึ้นองค์นี้นี่ ไม่รู้เจ้าของไปลบมาหรือเปล่านะครับ ใช้แบบ เก่าสุดใจเลยครับ แต่ถ้าดูมุมให้ดีนะครับเนี่ยฮะแตกตั้งแต่นี่เลยครับ ลานมาเลย เป็นกากบาทเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ย คนที่ได้มาก็ต้องเก็บรักษาให้ดีครับอ่ะลืมเลยเรามาดูด้านข้างนิดนึงครับ ด้านข้างเป็นยังไงบ้างครับ ด้านข้างนั้นเกิดจากการตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ แต่องค์นี้เนื่องจาก มันมีความเน่าของเนื้อครับก็จะไม่เห็นเท่าไหร่แต่อันนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเกิดจากการกดเหมือนกดดินน้ำมันนะครับกดจากด้านหน้ามันก็จะยุ่ยไปข้างหลัง นะ นี่ครับกดจากด้านหน้ายุ่ยไปข้างหลังนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยว กดจากข้างหน้ามันเนื้อมันก็จะยุ่ยตามไปข้างหลังแล้วก็ด้านหลังก็จะค่อนข้างคมนะครับรูปดูแล้วก็เออมีความคม กว่า ด้านหน้าเหมือนเดิม นี่ก็เนื้อแท้ของพระนะครับ จะค่อนข้างสีขาวนวลๆหน่อย ขาวนวลๆหน่อยเพราะฉะนั้นองค์นี้ไม่ได้เน่าน้ำมันตังยุเน่าจากการใช้นี่ก็การปริ นะครับการปริของตัวพระ นี่นะครับบ่อน้ำตาองค์นี้ก็จะมีมวลสารอยู่ข้างในเรามาซูมดูสิครับ นะเห็นไหมครับนี่มี เป็นบ่อน้ำตาอยู่ด้านในเกิดจากการหลุดล่อนของมวลสารนี่ครับเกิดจากการหลุดล่อน ของมวลสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูพระนอกจากเราดูพิมพ์แล้วอย่าลืมดูความเก่านะครับ บางคนตายครับช่องพิมพ์แทบตาย นะครับเจอเขาทำพิมพ์ปลอมเหมือนจ่ายตังไปครับเสร็จแล้วปรากฏว่า ความเก่าไม่ได้อายุไม่ได้อย่าลืมดูความเก่านะครับอันนี้เนี่ย องค์นี้เนี่ยเน่าสุดใจเลยครับ ชอบมากๆเลยครับเน่ามากเลยด้านหน้ามีหินเทาด้วยมีผงพุทธคุณมีซุ้มกอนางพญาแล้วก็มีโพรงนะครับมีรูโพรง มีการหดตัวของซุ้มเรือนแก้วนะเรียกว่าครบสุดแล้วก็ ถ้าอยากเห็นอีกอันนึงนี่อันนี้โหดสุดก็คือหินเทาครับก้อนเบ้อเริ่มเลยอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับลักษณะหินนั้น จะเป็นเนื้อเดียวกับตัวองค์พระนะครับจะไม่ได้แบบว่ากดยุบเข้าไปจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่าตอนกดพระนั้นพวกหินเทาผงพุทธคุณผงเกสรอิทธิเจปัทมังเนี่ยมันก็จะรวมกันอยู่ในตัว องค์พระละงั้นเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งไว้สักสิบวิ นะครับให้ดูด้านหลังแบบชัดเจนดูมิติ ด้านหลังแบบชัดเจนนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรายการพระเครื่องโหราพญายักษ์เวลาจะหานะครับพิมพ์ง่ายๆเลยครับว่าโหราพญายักษ์แล้วก็พระสมเด็จก็ได้นะครับจะได้มีคลิปให้เราดูกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel นี้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ